บัดนี้ <c oughs> ครั้งที่ห้าสิบเจ็ดตรงกับวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าข้าพเจ้านายพระสิทธิออกเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังขาบูชาแรกเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควาพระวรมปฏิเทระเจ้า องหลวงปู่สำเร็จดุลหลวงปู่วุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพแห่งคุณพระรัตนไตครูบาาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายปกจนปกจงดนบันดาลให้จิตข้าพระเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนตต่อไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ ah ัสสะ นะโมตัสสะภะคขวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคขวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะหนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสัมมันตาจะวาเรสุอัตราคันชนตุเทวตาสทัทธรมมมุนิราชสสะสุนันตุสัคขโมคทงัง สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขรัตเพจะทริเขวิมาเนทีเประเถจะคาเมตรุวนา,า,หาเเคหาเนเคหะวัตุมหิเขตเต,ตกุมมาจายันตุเทวาชรทารวิสเมยักขะคันทพ,พนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิวะราวัจนัง สาธุเมสุนันตุหัมมัตสวนณการโรอยัมภทันตาหัมมัตสวนณการโรอยัมภทันตาหัมมัตสวนณการโรอยัมภทันตาสองบทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัตตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสระนังอันยังพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสทิเมโหตุสัพพธา นะัติเมสรนังอันยังหัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจ,จะวะเชนะโสธิเมโหตุสัพพานะัติเมสรนังอันยังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจ,จะวะเชนะโสธิเมโหตุสัพพาสี บทสวดมาหาการุณิกนาโถติอาทิกาคาถามาหาการุณิกนาโถอัฏฐายะสภาวะรินังุเรปวาปารมีสภาวะปตุตสภธิมุตมังเอเตนะสัจจะวเชนะมาหุตุสภุปปทวามาหาการุณิกนาโถหิตายะสภาวะรินัง ปเรตวาปารมีสภาปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจะวเชนะมาโหตุสภุปปัทถวามหาการุณิกูนาโถสุขายะสภาปะรินังปุเรตวาปารมีสภาปะโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจจะวเชนะมาโหตุสภุปปัทถวา <c oughs> ห้าบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังพควาสเกสุวิหรติกปิระวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเคนะสัตทิงปัญจมันเตหิพิกุสเตหิสเพเหวะอระหันเตหิ ทัสหิจโรกะทาตูหิเฮวตาเยผู้เยนสันนิปติตาโหติภักขวันตังทัศนายะพิกุสังขจะอัทโคจะตุนนังสุทาวาสกายิกานังเฮวานาังเอตทะททโหสิอะยังโขภักวาสกเกสุวิหระรติกปิรวัตถุสมิงมหาวนเน มหาตาภิกุสังเขนสัสทิงปัญจมันเตหิพิกุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจโรกะทาตุหิเทวตาเยผู้เยนะสันนิปติตาโหติภักควันตังทัศนายะพิกุสังขจะยัน,นูนะมยามปิเยนะภักควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภักควโตว สันติเกปัญเจก,กะคาถาภาษายามาติอัทโคตาเทวตาเสยยาถาปินามะราวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังภาษาเรยะภาษาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเอเวสุอัตระหิตาภคะวโตวปุระโตปาตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภัควานตังอภิวาเชตวาเอกะมันตังอัตสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภัคขวโตวสันติเกอีมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาขะตัมมหอีมังธรรมะสมยัง พักกิตาเยวะอปราชิตสังคติอัถโขอปราเทวตาพระควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิตัตระพิกโวสมาทหังสุกิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอิทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอ,อปราเทวตาภคะวโตวสันติเกีมังคาถังอภาสิเชตวาขีรังเชตวาปรีคังอินทขีรังโอหะจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจะขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภคะวโตว สันติเกอีมังคาถังอภาสิเยเจจิพุทธังสรนังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเอวะกายังปริปุเรสันติติอทัทโขภควาภิกุอามันเตสิเยผู้เยนะพิกเวทัสสุโลกะทาตูสุ เทวตาสันนิปฏิตาโหติตถาคตังทัศนายะพิกุสังคจะเยปิเตพิกขเวอเหสุงอติตะมันทานางารหโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควาตานางเอตะประมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมหันเอตรหิ เยปิเตพิกเวภวิสันติอนาคตะมันทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควาตานังเอตะปรมายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยาถาปิมหันเอตระหิอาจิขิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิพิกเว เทวกายนังนามานิเทธิสามิพิกเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมานสิกโรถะพาวิสามิติเอวะพันเตติเอวัมพันเตติโขเตพิกุภักขวโตปัจโสสูงภักขวาเอตะทวุจะ สิโลกะมนุกษามิยะถากุมมาตทะสิตาเยสิตาิริคัมพรังปะหิตตาสมาหิตาปุถูสีหาวรีนาโรมะหังสาภิสัมพุโนโอทะตะมณะสาสุธาวิปสัสสนมานาวิลาพิโยปัจจะสะเตจดวาวะเนกะปิรวัเว ตตวมันตยิสัทธาสาวกีศาสนรติเทวากายยาอภิกันตาเตวิชานาถภิขโวเตะอาอาตปะมะกรุงุงสุตวาพุทธาสาสสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานทัสนังอเปเกสตะมัทคุงสหสังอัฐสตริ สตังเอเกสห์สานังอมนุสานะมัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิส,ะสะาสภาผู้ดาอหุงตันจะสพังอภิยาายะ,วะวักกิตวานะจะคุมาตตัวมันตยิสถาสาวเกศาเสนรเตเท,ทะวะกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขวโยหังกิตอิสามิ ขิราหิอนุบุพส,ส,ส,สาวสัตสหสาวยาขาอุม,มากาปิรวัทาวาอิติมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะสัสสีนโนมทมานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวันังชะสหาสาเหวะวตายักขานา,นาตัตะวานิโนอิธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะสัสสีโน โมทมานาอภิกามุงพิกขุนังสมิติงวะนังสาตาคิราติสหาสายะาขานานัตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกขุนังสมิติงวะนังอิเกเต,เตสภะสะสะหาสา ยักขานานตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมมามนาอภิกามุงพิกขุนังสมิติงวะนังเวสามิตาปัจจสตายักขานานตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมมามนาอภิกามุงพิกขุนังสมิติงวะนัง กุมพิโรราชค่หิโกเวปุระสสนิเวสนังพิโยนังสะตตะสหสังยักขานังปายิรูปาสติกุมพิโรราชค่หิโกสโสปาคาสมิติงวะนังปุริมันจะีิสังราชาทะัตะรัะโถภาษาสติคันทพานังอธทิติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตสภะคโว อินทนามามหันตพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสีโนโมูามานาอภิกามุงพิกขุนังสมิติงวะนังทักขินันจะที่สังราชาวิรูโโหตับภาษาสติกุมกันทานังอาิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโวอินทนามามหันตพลา อิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสินโมทธา,านาอาภิกามุงพิกขุนังสมิติงว่นังปัจจิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสภะหวอิอนทนามามหันพลาอิทธิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยัสสิโนโมธามนาอภิกามุพิกขุนังสมิติงวะนางอุตะรัญจะทิสังราชากุเวโลตับปสษาสติยักขานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตสพะหูอินทนามามหันพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังปุริมะทิสังทัตรัะโถทักขิเนนะวิลูหโกปัชิเมนะวิลูปักโขกุเวลลอุตรังที่สังจะตาโรเตมหาราชาสะมันตาเจิุโรทิสาทัทธรมานาอัตสุวะเนกาปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัจะนิกาสถามามายากุเกทุเวเกทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทนโนกามาเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปะมะโยจะเทวะสูตูจะมาตริยิตเสโนจะคันทาโพณโนะพราชาชโนโชโพอาคูปัญจะสิขโขเจวะ ติมพะรูสุริยะวชาสาเอเตจันเยตราชาโนคันทภาสหราชูพิมูทมานาอภิกามุงพิกุนางสมิติงวนังอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาราชาทันชากากัมพระสัตราอาคูปายาคาสหยายาติพิยามุนาทะัตะรัฐจาจะอาคูนาคายัสสิโน เอราวันโนมหานาโคสโสปาคะสมิติงวานังเยนาคะราเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปักกิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนะนมัชมะปะตากิตราสุป,ปันนาอิติเตชะนามังอภยันตธานาคะราชานามาสิสุป,ปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันนาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสรณะมังสุพุทธังชิตาวชิระหะเถนะสมุทังอสุราชิตาหาตโรวัสะวะเสติอิทธิมันโตยัสสิโนการะกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวกัสะเวปะจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสหะ สัตัญจะพริปุตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพริงเสนังราหุพัทธมุปปาขมุงสมโยธานิพันธันเตภิกุนังเสมิติงวะนางอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยตทาขมุวะรุนาวารุนาเทวาโสมูจะยัสะสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสิโนทัศเสตัสทากายาสัพเพนานตาวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนมูมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนังเวทูจจเทวาสหริจะอสมาจตุเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทามาคูปุรักกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักกิตานักขต,ตานิปุรักกิตาวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวสูนังวัสะโูเสธโทสักโกปาคะปุกรินทะโททัศเททสตทัศสากกายาสัพเพนานตตะวานิโน อิธิมันโตชุติมันโตวันวนวันโตยะสัสสีโนโมทมานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวะนังอาถาคูสหภูเทวาชาละมัคคิสิขาริวะอริฏฐากาจโรชาจะอุมมาบุพะนิพาชิโนวะรุณาสหธรรมามจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยะรุจิราคู อาคูวาสะวะเนสิโนทาเสเตทศธากายาสัเพนานณตะวานิโนติดที่มันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยสัสิโนโมูทามานาอภิกามุภิกุนางสมิติวงวะนางสัมานามหาสมาาัมานามานุษสามานุสุตตมาหีทาปทูสิกาอาคู อาคูมโนปทูสิกาอถาคูหรโยเทวาเยจะโรหิตะวาชิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสสิโนเเเทัศเสตทัศทากายาสเพนาณนตะวาดิโนอิทธิมโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยาสสิโนโมธมามนาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวะนัง สุกากรุหาอารุณาอาคูเวขนาสาสหะโอทาตะคันหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสถามัตตาหาราคชามิสกาจยัสสิโนทะน่ายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเาเสเตทัศธากายาสเพนานาตะวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาว,วันโตยะสัสสีโนโมทามานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงว่านังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจะยัสสิโนสัมพิตการามเสถาชโชตินามาจะอาสวานิมานะรรติโนอาคูอัถาคูประนิมิตาทัเสเสตทัถสถากายา สัพเพน,นานตตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมามนาอภิกามุงพิกขุนังสมิติงวะนังสันเตเตเทวนิกายาสัพเพน,นานตตะวานิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสทิสาสหะปะอุทะชาติมังคิรังโอมะตินนามานาสวัง ทักเขมูมะตรังนาคังจันทังวะอจิตาติตังสุพรมมาปรมตัตตจะปุตตาอิทิมตตสหะสันนังกุมาโรโอติโสจโสปาคะสมิติงวะนงังสหะสพรมมะโรกานางังมหาพรมมาหิติทัตติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเสถะอิสราอาคู ปัญเจก,กะวะสะวะติโนเตสันจะมัชมโตวอาคาหาริตูปริวารโตูเตจะสะเพอภิกันเตสินเทเทวะสะพม,มเกมาราเสนาอภิกามิปันสะกันนะหะสะมันที่ยังเอทะคันนะหะทะพันทะทะราเคนะปันทะมะทุโวสมันตาปริวาเรทะ มาโวมุจิทะโกจินังอิตตัฐะมหาเสโนกันนะหะเสนังอเปชยีปนิณาตระมหันจะสรังกะตวานะเพระวังยะถาปาวุสกโกเมโคทะนะยันโตสวิชุโกตทาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตันจะสพังอภิยายะ วักกิตวานะจักุมาตตวามันตยิสถาสาวเกสาสนีรเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะรคุงสุตตวพุทธสสาสนังวีตะราเคหิปะกามุงในสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสังคามา พะยาติตายาสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ